5 นักเตะที่ยิงฟรีคิกได้มากที่สุดในโลก อันดับที่ 5 เดวิดเบ็คแฮม หากถามว่าใครคือหนึ่งในนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดีที่สุดตลอดกาลคำตอบนั้นก็น่าจะมีชื่อของเดวิดเบ็คแฮมเป็นหนึ่งในนั้น เทพบุตรเท้าช่างทองรายนี้มี skill การเปิดบอลและยิงฟรีคิกที่เหลือร้ายสุดๆ ท่าวาดแขนเอียงตัวและซัดบอลข้ามกำแพงไปนอนซุกที่ก้นตาข่าย หากถามว่าใครคือนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดีที่สุดตลอดกาลคำตอบนั้นก็คงจะมีชื่อของเดวิดเบ็คแฮมเป็นหนึ่งในนั้น เทพบุตรเท้าช่างทองรายนี้มี skill การเปิดบอลและยิงฟรีคิกที่เหลือร้ายสุดๆ และเชื่อว่าท่าวาดแขนเอียงตัวซัดบอลข้ามกำแพงไปนอนอยู่ที่ก้นตะข่าย ยังคงตราตรึงใจแฟนบอลหลายๆ คนอยู่อย่างแน่นอน และเขาก็ทำประตูจากลูกฟรีคิกไปทั้งหมด 65 ประตู ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา อันดับที่ 4 วิกเตอร์เลโกตายีเลโกตายีอาจจะไม่ชื่อที่คุ้นเคยสำหรับแฟนบอลหลายๆ คน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอาร์เจนตินาและโด่งดังในยุค 50 ถึง 70 แม้เจ้าตัวจะได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเรอัลมาดริดและอินเตอร์มิลาน แต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธ และใช้เวลาตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาอยู่ในลีกอาร์เจนตินา ซึ่งเขาก็ยิงประตูจากลูกฟรีคิกไปทั้งหมด 66 ประตู และยังคงรักษาสถิติเป็นนักเตะอาร์เจนไตน์ที่ยิงประตูจากลูกฟรีคิกได้มากที่สุดตลอดกาลจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 3 โรนัลดินโญ่นักเตะที่มีลีลาที่น่าตื่นตาตื่นใจผู้นี้ มีเทคนิคเฉพาะตัวที่ยากที่จะเลียนแบบ และนอกจาก skill การเลี้ยงบอลสุดพลิ้วแล้ว เขายังมี skill การยิงฟรีคิกที่เหลือร้ายอีกต่างหาก เขาสามารถยิงฟรีคิกได้จากทุกระยะ และมันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการค้าของเขา โดยเฉพาะลูกที่ยิงใส่เดวิดซีแมนในศึกฟุตบอลโลกปี 2002 เชื่อว่ายังคงติดตาตรึงใจของแฟนบอลหลายคน และเขาก็ทำประตูจากลูกฟรีคิกได้ทั้งหมด 66 ประตู อันดับที่ 2 เปเล่ เจ้าของฉายาไข่มุกดำ นี่คือนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกลูกหนัง เหนือกว่าลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดเสียอีก ซึ่งนับตั้งแต่ปี 1956 ถึง 1977 เปเล่ซัดประตูถล่มทลายไปแล้วถึง 1,283 ประตู และมาจากลูกฟรีคิกถึง 70 ประตู อันดับที่ 1 จูนินโย แปร์นัมบูกาโน คงจะเป็นเรื่องที่แปลกไม่น้อย หากมีการจัดอันดับการยิงฟรีคิก แล้วไม่มีชื่อของจูนินโยติดอยู่ในโผนี้ เพราะการยิงฟรีคิกของเขาเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์เขาถูกยกย่องว่าเป็นจอมยิงฟรีคิกที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งเทคนิคความแม่นยำของเขาไม่มีใครเทียบได้จริงๆ เขาสามารถปั่นลูกบอลโค้งๆ อ้อมกำแพงเข้าไปซุกที่ก้นตะข่ายอีกฝั่งได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเขาก็ทำประตูจากลูกฟรีคิกไปทั้งหมดถึง 77 ประตู และคงจะเป็นเรื่องที่ยากหากจะหาใครสักคนมาทำลายสถิติของเขา